และทางจังหวัดภูเก็ตนะคะเตรียมจัดงานเทศกาลภูเก็ตเมืองสร้างสรรค์ Kebaya Festival ต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมท้องถิ่นกระตุ้นเศรษฐกิจยกระดับให้เป็นรู้จักระดับชาติและนานาชาติค่ะ นางพวงผกาชาววัยวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ตนะคะได้เปิดเผยถึงการเตรียมจัดงานเทศกาลภูเก็ตเมืองสร้างสรรค์ Kebaya Festival จังหวัดภูเก็ตซึ่งจะเกิดขึ้นจากความร่วมมือของภาครัฐและภาคีเครือข่ายทางวัฒนธรรมในจังหวัดเน้นการต่อยอดทุนวัฒนธรรมท้องถิ่นภายใต้การเป็นสมาชิกเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ด้านวิทยาการอาหารขององค์การยูเนสโกและสืบเนื่องจากการขึ้นทะเบียนเคบายาเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติร่วมกับอีกสี่ประเทศค่ะได้แก่บรูไนอินโดนีเซียมาเลเซียและสิงคโปร์งานนี้ค่ะไม่เพียงแต่เป็นการอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมเพอรานากันอัตลักษณ์เฉพาะถิ่นภูเก็ตเท่านั้นแต่ยังเป็นโอกาสของการกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างพื้นที่เรียนรู้และส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่โดดเด่นสร้างรายได้ให้กับชุมชนและผู้ประกอบการในพื้นที่ซึ่งจะมีการจัดกิจกรรมนะคะลูกพาแม่เหวนในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้การอบรมเชิงปฏิบัติการสองรุ่นการปักรองเท้าเพอรานากันการทำเครื่องประดับบ้าบาในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคมการประกวดภาพถ่ายมองผ่านเลนเคบาย่าบ้านฉันซึ่งรับภาพในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมและจะประกาศผลในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะ
ซึ่งงาน Kebaya Festival นะคะก็จะจัดขึ้นในวันที่ เก้าถึงสิบ สิงหาคมนี้ที่บริเวณชุมชนย่านเมืองเก่าภูเก็ตและสวนเฉลิมพระเกียรตินะคะ มีขบวนแห่เคบายานิทรรศการและกิจกรรมต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นการจำหน่ายเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเคบายาจำหน่ายอาหารเมืองสร้างสรรค์กลุ่มจังหวัดอันดามันแล้วก็มีศิลปะและสถาปัตยกรรมครบเครื่องเรื่องบ้านฉันนอกจากนี้ค่ะยังมีลานดนตรีและการแสดงศิลปะร่วมสมัยซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ถือว่าจะเป็นเวทีสำคัญในการยกระดับเทศกาลวัฒนธรรมท้องถิ่นให้เชื่อมโยงสู่เวทีระดับประเทศแล้วก็รวมไปถึงระดับนานาชาติด้วยพร้อมเป็นการตอกย้ำสถานะเมืองสร้างสรรค์ของภูเก็ตแล้วก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากผ่านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอย่างยั่งยืนเพื่อยกระดับให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์โดยเฉพาะด้าน festival ตามนโยบายของรัฐบาลก็ขอเชิญชวนนะคะนักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจมาร่วมสัมผัสเสน่ห์อัตลักษณ์เพอรานากันและแฟชั่นเคบายาแล้วก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ของทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ตค่ะ